สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง appleslider วันนี้นะคะเราได้โครงริกมาเอาไว้ประกอบการ์ดจอเพื่อเอาไว้ขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซี เราจะออกไปหาซื้อการ์ดจอ 3090 6 ตัว เพื่อเอามาประกอบ ออกไปหาซื้อกันเลยค่ะ เฮ้ย ดูเหมือนริกนี้จะไม่ได้ถูกเอาไปใช้งานแล้วค่ะ เพราะเราออกไปหาซื้อการ์ดจอทุกร้านก็ไม่มีร้านไหนขายให้เราเลย ทุกร้านบังคับให้เราประกอบ คอมพิวเตอร์เป็นเซตเท่านั้นค่ะ แทนแทน เราซื้อมาทั้งชุดเลยค่ะ ชุดนี้ก็แสนกว่าบาท โดยเฉพาะการ์ดจอ 3090 ก็แสนกว่าบาทแล้วค่ะ เอ๊ะ แต่เมื่อสมัยก่อนการ์ดจอมันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนี้นะคะ มาแล้วค่ะ จัดเสร็จเรียบร้อย การ์ดจอ 3090 แรงขุดอยู่ที่ 120 ถ้าเราเปิดเครื่องคอมไว้ 24 ชั่วโมง รายได้ของเราก็จะตกอยู่ที่วันละ 300 ถึง 400 บาทต่อวันเลยค่ะ ถ้าเราเปิดเครื่องคอมเครื่องนี้เอาไว้ขุด 1 เดือนเราจะได้รายได้ 10,000 บาทเลยนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง Ethereum มีขึ้นและก็มีลง ก่อนที่จะลงทุนโปรดศึกษาข้อมูลกันก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า แต่วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งข้างๆ เอาไว้ติดตามช่อง appleslider กันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ